สวัสดีครับสวนพี่ธงครัวน้องปุ๋มครับ ครับพี่ธงจะมาสอนวิธีการปลูกเมล่อนนะครับ เมล่อนที่พี่ธงปลูกเนี่ยจะเป็นการปลูกในโรงเรือนนะครับ สำหรับ คลิปเรื่องการปลูกเมล่อนการสอนปลูกเมล่อน อาจจะมีหลายตอนหน่อยนะครับเพราะว่าต้องอาศัยระยะเวลาถ่ายทำไป ทีละตอนทีละตอนตามระยะเวลาการเจริญเติบโตของเขานะครับ วันนี้นะครับคลิปแรกก็จะเป็นเรื่องการเตรียมเมล็ดพันธุ์และการเพาะต้นกล้านะครับ ครับมีวิธีการยังไงเดี๋ยวเราไปดูเลยครับเดี๋ยวพี่ธงจะ สาธิตแล้วก็จะสอนไปทีละขั้นตอนให้ดูครับ ครับ ขั้นตอนการเพาะเมล็ดพันธุ์เมล่อนครับก่อนอื่นเราก็ต้องเตรียมเมล็ดพันธุ์ที่จะเพาะก่อนครับ ก็เมล็ดพันธุ์ที่ผมจะเพาะเนี่ยผมได้สั่งซื้อเมล็ดพันธุ์มาจาก ฟาร์มที่เชื่อถือได้นะครับย้ำนะครับต้องเป็นฟาร์มที่เชื่อถือได้โดยมีแหล่งผลิตชัดเจนนะครับเป็นเมล็ดพันธุ์ควบคุมมีการจดทะเบียนขึ้น ทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรนะครับด้านหลังซองก็จะมีรายละเอียดต่างๆบอกไว้ชัดเจนนะครับ ปริมาณเท่าไหร่ อัตราการงอกที่สำคัญนะครับอัตราการงอก แล้วก็ผลิตเมื่อไหร่สิ้นอายุเมื่อไหร่ตรงนี้เป็นส่วนสำคัญนะครับที่เราจะเลือกเมล็ดพันธุ์มาใช้ในฟาร์มของเรานะครับ ครับที่ ผมจะปลูก รอบนี้ก็จะมี4สายพันธุ์ด้วยกันนะครับ1นะครับก็จะมีพันธุ์ TML 052 เป็นพันธุ์ตาข่ายเนื้อส้มครับ2ครับ พันธุ์สายน้ำผึ้ง ผิวตาข่ายเนื้อส้มเหมือนกันครับ3ครับพันธุ์หยกมงคลครับผิวตาข่ายเนื้อสีเขียวครับ แล้วก็พันธุ์ที่4ครับพันธุ์แสนหวานครับผิวตาข่ายเนื้อส้มครับ วิธีการเพาะเมล็ดนะครับก็นำเมล็ดพันธุ์ที่เราเตรียมไว้นะครับ นับจำนวนเมล็ดให้เท่ากับ พื้นที่แปลงปลูกที่เราเตรียมพื้นที่ไว้ แล้วนำเมล็ดพันธุ์มาแช่ในน้ำอุ่นนะครับโดยเตรียมภาชนะไว้ล่วงหน้าผมได้เตรียมภาชนะไว้ล่วงหน้าแล้วครับ สี่แก้วด้วยกัน ก็พยายามใช้ วัสดุที่เป็นแก้วนะครับพวกถ้วยแก้วโถแก้ว ขวดแยม ผมใช้ขวดแยม ที่ใช้งานแล้วนะครับนำมา บ่มเพาะเมล็ด แช่ในน้ำอุ่น 1 ชั่วโมงครับ1 ชั่วโมงคือ ที่ ซองเนี่ยครับ เขาระบุว่าของเขาเนี่ยเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ผลิตมา ใหม่ๆนะครับไม่ได้ค้างสต็อกมานาน นี้การแช่น้ำอุ่นเนี่ยก็แค่1 ชั่วโมงก็เพียงพอแล้วนะครับมากกว่านี้ก็จะทำให้เมล็ดเน่า อันนี้เป็นอ้างอิงจากซองที่เขาได้เขียนมานะครับ น้ำอุ่นอุณหภูมิประมาณ 40 องศานะครับ ทดสอบง่ายๆก็คือ เราเอานิ้วจุ่มลงในน้ำอุ่นแล้วเราทนร้อนได้แค่ไหนนั่นแหละครับประมาณ 40 องศาก็แค่นั้น ถ้ามากกว่านี้ก็จะร้อนมากนะครับเมล็ดพันธุ์ก็อาจจะ ไม่งอกนะครับ เนื่องจากว่าเมล็ดพันธุ์ที่จะปลูกรอบนี้มีถึง 4 สายพันธุ์ด้วยกัน เพราะฉะนั้นเราควรทำป้ายฉลากให้ชัดเจนนะครับ ในแต่ละ ถ้วยที่เราได้แช่เมล็ดพันธุ์ลงไปก็เขียนชื่อไว้ กันสับสนนะครับเดี๋ยว ปะปนกันเพราะว่าแต่ละพันธุ์เนี่ยคุณสมบัติก็จะไม่เหมือนกัน ระยะเก็บเกี่ยวอะไรเงี้ยก็จะต่างกันนะครับ ครับเมื่อแช่ในน้ำอุ่นครบ1 ชั่วโมงแล้ว เราก็นำเมล็ดพันธุ์ไป บ่มต่อนะครับอีก 24 ถึง 48 ชั่วโมงก่อนที่จะนำไปลงถาดเพาะกล้านะครับ เตรียมบ่มเมล็ดพันธุ์นะครับ ก็มีสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือ กระติกครับ เตรียมผ้าครับ กระดาษหนังสือพิมพ์ครับ ครับนำ ผ้าไปชุบน้ำนะครับ อาจจะใช้ผ้าดิบก็ได้นะครับแนะนำเป็นผ้าดิบนะครับหรือถ้าหาไม่ได้ก็ใช้ ผ้าที่มีนะครับ ผ้าขาวบางไม่แนะนำนะครับเพราะว่ารากเวลารากเขางอกเนี่ย รากเขาจะทะลุผ้าขาวบางได้แล้วเวลาเรา เอาเมล็ดลงมาเพาะเนี่ย จะทำให้รากเขาหักได้นะครับ ใช้ผ้าชุบน้ำ บิดน้ำจนผ้าหมาดๆนะครับ ไม่เปียกชุ่มนะครับเอาแบบว่าหมาดที่สุดนะครับบิดให้น้ำหมาดที่สุด แล้วก็เอาเมล็ดพันธุ์มาวางบนผ้านะครับ ครับเนื่องจากว่าเราทำ4 สายพันธุ์เราก็ต้องเตรียม ฉลากไว้ครับ จะได้ไม่หลงไม่ลืม ครับ อันนี้ผมเอาผ้าไปชุบน้ำมาแล้ว จากนั้นเราก็มา ห่อผ้าครับ อันนี้เป็นขั้นตอนการบ่มเมล็ดนะครับ ห่อผ้าไว้ ฉลากใส่ไว้ด้วย ครับแล้วก็ ห่อกระดาษหนังสือพิมพ์ทับไปอีกทีครับ เป็นการรักษาความชื้น ครับจากนั้นครับก็ นำ ห่อเมล็ดพันธุ์ที่ เราห่อเรียบร้อยใส่ลงในกระติกครับ ครับก็ ทำจนครบทั้ง 4 สายพันธุ์นะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝากระติกไว้ อันนี้เรียกว่าการ เพาะบ่มเมล็ดนะครับ จากนี้ไปอีก 24 ชั่วโมง เราก็มาแกะห่อดูนะครับว่า เมล็ดเริ่มมีรากออกหรือยังนะครับ ถ้าเริ่มมีรากออกแล้วก็ นำเมล็ดไป เพาะลงถาดเพาะต่อไปนะครับ เปิดดูห่อเมล็ดพันธุ์ที่บ่มเพาะไว้ในกระติกครับ หลังจากที่ผ่านไป 28 ชั่วโมงนะครับครับเปิดห่อผ้าขึ้นมาที่เราเพาะบ่มเมล็ดไว้ได้ เมล็ดพันธุ์มีรากงอกยาวขึ้นมาแล้วครับ ครับยาวประมาณนี้ก็เราต้องเอาไปลงถาดเพาะกล้าแล้วครับ เพราะว่าถ้าบ่มต่อเนี่ย ถ้ารากยาวกว่านี้เนี่ย มันมีความเสี่ยงนะครับเวลาเราเอาลงถาดเพาะรากอาจจะหักได้ง่ายนะครับ ครับแบบนี้ต้องรีบเอาลงถาดเพาะเลยครับ เตรียมวัสดุสำหรับเพาะกล้าเมล่อนครับ มีพีทมอสนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับพีทมอสถ้าใครไม่รู้จัก ผมใช้พีทมอสของเจียไตครับ นี่คือซองที่ซื้อมา ขนาดบรรจุประมาณ อันนี้เป็นขนาด 5 ลิตรครับ ครับพีทมอส เป็นวัสดุเพาะกล้านะครับ แล้วก็เตรียม ถาดสำหรับเพาะเมล็ด ถาดสำหรับเพาะกล้า เป็นถาดเพาะขนาด 105 หลุมครับ ครับ จากนั้นเราก็นำพีทมอสแช่น้ำให้ชุ่มๆ แล้วก็ มาเอามาลงในหลุมปลูกในถาดเพาะกล้ากันครับ เอาน้ำเท ราดลงในพีทมอสนะครับ ให้เขาชุ่ม แล้วก็เอามือคนๆขยำขยำ ให้พีทมอสดูดน้ำไปจนรู้สึกว่าเขาชุ่มจับตัวกันเป็นก้อน เมื่อพีทมอสชุ่มน้ำดีแล้ว เราก็เอาบรรจุลงในถาดเพาะ เริ่มบรรจุพีทมอสลงถาดเพาะกล้ากันเลยครับ 1 2 3 4 5 6 ตรงกลางผมแบ่งเอาตะเกียบวางคั่นไว้เพราะว่า แบ่งครึ่งระหว่าง2สายพันธุ์นะครับ อัดพีทมอสลงไป ให้เกือบเต็มหลุมนะครับ เผื่อระยะไว้นิดนึง ว่าเดี๋ยวตอนที่เราหยอดเมล็ดเสร็จแล้วเนี่ย เราจะโรยพีทมอสทับอีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วหนึ่งถาดเพาะ ผมเตรียมตะเกียบไว้ ตะเกียบนี้ไว้ใช้สำหรับ เจาะรูนะครับ เพื่อ หยอด เมล็ดพันธุ์ที่เราเตรียมไว้นะครับ หยอดลงในรู ใช้ตะเกียบเป็นตัวช่วยนะครับ ก็เจาะรู ไม่ต้องลึกมากนะครับ เริ่มเจาะกันเลยครับ ผมจะทำทีละแถวนะครับ เจาะรูทีละแถวแล้วก็ หยอดเมล็ด กันลืมนะครับ นำเมล็ดพันธุ์มาวางเตรียมได้เลย พันธุ์แสนหวาน ก็จับเมล็ดพันธุ์เบาๆนะครับ นำด้านที่เป็น รากนะครับ เหยาะลงไป ครับ บางเมล็ดก็รากยังไม่ออกเลยนะครับ ถ้ามีรากแล้วก็ต้องทำอย่างระมัดระวังนะครับ ไม่ให้รากเขา กระทบกระเทือน ทำอย่างเบามือที่สุดครับ ต้องใจเย็นครับ ครับครบ1แถว เราก็เจาะรูแถวที่2ต่อครับ ถ้าไหนพีทมอสมันไม่เต็มดีน้อยไปก็ต้องเพิ่มลงไปครับ ก็เริ่มหยอดเมล็ดแถวที่2ครับค่อยๆทำไปทีละเมล็ดทีละเม็ดทีละเมล็ด ทำค่อยๆทนุถนอม เมล่อนเป็นพืชที่อ่อนแอมากครับ ปลูกแล้วต้องดูแลรักษาอย่างดี ต้องเอาใจใส่ ครับเต็มแถวแล้วเริ่มแถวที่3ครับ เมื่อนำเมล็ดพันธุ์ที่บ่มเพาะไว้ ลงถาดเพาะกล้าเรียบร้อยหมด ทุกพันธุ์แล้วนะครับ เราก็ ฉีดน้ำ ใช้ฟอกกี้ฉีดน้ำนะครับฉีดน้ำสเปรย์น้ำให้ชุ่มนะครับ ครับสเปรย์น้ำไปให้ชุ่ม แล้วก็จากนี้ก็ต้องคอยใช้ฟอกกี้ ฉีดน้ำอยู่ทุกวันนะครับ อย่าให้ พีทมอสแห้งนะครับ ต้องคอยสังเกตว่าถ้าพีทมอสจะแห้งก็ต้อง มาคอยสเปรย์น้ำนะครับ วันหนึ่งอาจจะประมาณสัก3 ครั้งนะครับเช้ากลางวันเย็น แล้วแต่สภาพอากาศนะครับก็ต้องดูสภาพอากาศด้วยถ้าร้อนมากก็พีทมอสอาจจะแห้งไว ก็ต้องคอยเช็คแล้วก็คอยสเปรย์น้ำ ครับจากนั้นนะครับก็ นำถาดเพาะกล้า เก็บในที่ที่มีแสงรำไรนะครับ แล้วก็คอยให้น้ำคอยสเปรย์น้ำอยู่ วันละ3รอบเป็นอย่างน้อยนะครับเช้ากลางวันเย็นเพื่อให้พีทมอสมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอด ก็ประมาณ 2-3 วันนะครับต้นกล้าก็จะงอกขึ้นมา ต้นกล้าเมล่อน อายุ3 วันนะครับหลังจากที่เราย้าย เมล็ดลงถาดเพาะนะครับ ถ้านับจากวันที่เพาะเมล็ดวันที่เริ่มแช่เมล็ดพันธุ์ในน้ำอุ่นเลยก็จะอายุ5 วันนะครับ ต้นกล้าก็จะเริ่ม เจริญเติบโต2 ใบนะครับ เนี่ยครับทั้ง4สายพันธุ์ อันนี้พันธุ์ TML 052 อัตราการงอก น้อยกว่าพันธุ์อื่นครับ พันธุ์อื่นมันจะงอก 100% TML 052 ตอนนี้มีอีก3ช่องครับยังไม่งอก ครับ เมื่อเขาเริ่มเติบโตแบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะย้ายเข้าไปอยู่ใน โรงเรือนนะครับ ย้ายตัว ถาดเพาะกล้า2ถาดนี้นะครับเข้าไปอยู่ในโรงเรือนให้เขาได้รับแสงได้เต็มที่นะครับเมื่อต้นกล้าเมล่อนผลิใบงอกดีแล้ว ผมจะย้ายเขาเข้ามาอยู่ในโรงเรือนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในที่ที่แสงรำไร ต้นเขาจะยืดยาวนะครับ เขาจะยืดยาวออกหาแสง ถ้าต้นยาวจะทำให้ ต้นเขาไม่แข็งแรงนะครับ นี่นะครับ สังเกตดูต้นเขาจะเอ็นเอ็นแบบนี้ ก็คือเขาพยายามยืดหาแสงนะครับ เอาเข้ามาในโรงเรือนเนี่ยโรงเรือนจะ ได้แสงได้แดดเต็มที่นะครับ ก็ต้นก็จะไม่ยืดยาว ก็จะแข็งแรงกว่านะครับ ครับสำหรับ คลิป เพาะกล้าเมล่อนคลิปแรก ก็ คงจบเพียงเท่านี้ครับ แล้วจะมีตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการย้ายกล้าลงปลูกนะครับ ระหว่างนี้เราก็ดูแลรดน้ำต้นกล้าของเราไปก่อน ระยะเวลาที่เป็นต้นกล้าก็ประมาณ ตั้งแต่1วันถึง14วันนะครับ ช่วงระยะเวลาที่จะเอาลงปลูก โดยประสบการณ์ของผมแล้วผมจะปลูกอยู่ที่ระยะต้นกล้าประมาณ 10-11 วันประมาณนี้นะครับ หรือ เขาจะมีใบที่3หรือใบที่4ขึ้นมานะครับ ผมก็จะย้ายลงปลูก แต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นแค่ใบที่3นะครับ เพราะว่า เมื่อมี3ใบแล้วเนี่ย รากเขาก็จะออกมาเยอะแล้ว เราก็ต้องรีบเอาลงปลูกลงดินแล้วครับ เขาจะได้เจริญเติบโตต่อไปครับ ช่วงระยะเวลาที่เป็นต้นกล้าเนี่ย เราไม่ต้องให้ปุ๋ยให้อะไรเลยนะครับ ให้แต่น้ำอย่างเดียวเนื่องจากว่า วัสดุปลูกที่เราใช้งานเนี่ยครับพีทมอสเขาจะมีสารอาหารที่จำเป็นสำหรับต้นกล้าอยู่แล้ว ก็เขาสามารถเจริญเติบโตโดยที่ว่า ไม่ต้องให้ปุ๋ยนะครับ ให้แต่น้ำอย่างเดียว ครับพบกันใหม่ตอนหน้าครับสวนพี่ธงครัวน้องปุ๋มอย่าลืม กดติดตามเป็นกำลังใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ